ขอด่าผ่านรายการไทยรัฐทีวีเลยนะไอ้ นิกกี้มึงนะไอ้มนุษย์เร็วมากนะมึงสัญญาว่าโอเคเดี๋ยวจะไปให้อาเลยมึงได้ไปองค์นึงแล้วเสร็จแล้วไปแล้วมึงก็ไปเลยไปพร้อมพระพิฆเนศเลยไอ้หน้าแมวนิกกี้ไอ้มาที่บ้านนะมารายการนะ อยากได้พระพิฆเนศ บอกมึงจี้เอาเลยองค์ไหนจิ้มเอาเลยองค์ไหนมันบอกมันอยู่เวิร์กพอยต์มันไปจิ้มองค์เวิร์กพอยต์อะ องค์เวิร์กพอยต์เนี่ยอาเช่ามา100,000 บาทอะองค์ที่ยืนที่หน้าเวิร์กพอยต์นั่นนะแต่เป็นองค์เล็กนะองค์ประมาณนี้นะ อาเช่ามาสมัยนั้นนะ100,000 กว่าบาท มันจิ้มองค์เนี้ยทุกคนนะมาบอกมึงอยากได้เหรอ ครับอา เอาไปเลย ไอ้นิกกี้มึงจำไว้เลยนะ ผ่านรายการไทยรัฐเลยนะ เทปนี้ไทยรัฐส่งไปให้มันด้วยตัดตรงนี้ไปให้มันด้วยไอ้หน้ามืดเอาของกูไปแล้วแล้วสัญญาว่าจะมางานกูจนป่านนี้ยังไม่มาเลยไอ้หน้าแมว